ภายใต้การบริหารงานโดยนางสาวพีรภาทองแดงผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอสุไหงโกลก รายงานผลการดำเนินงานตามข้อสั่งการและแนวทางการปฏิบัติงานของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการประจำเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสุไหงโกลก ข้อสั่งการที่หนึ่งให้ผู้บริหารทุกภาคส่วนในสังกัดนำนโยบายด้านการศึกษาของคณะรัฐมนตรีที่แถลงต่อรัฐสภาและนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม Action Plan โดยจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานประกอบด้วยสกรระดับตำบลทั้งสี่แห่งและสถาบันศึกษาปเนาะทั้งแปดแห่ง วันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โครงการส่งเสริมพัฒนาศักยภาพสมาชิกชมรม To Be Number One นักศึกษาสกรระดับอำเภอสุไหงโกลก โดยมีนายอนิรุทธบัวอ่อนนายอำเภอสุไหงโกลกผอสปคอำเภอสุไหงโกลกเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ ทีมไคลแม็กซ์จากชมรม To Be Number One โรงเรียนสุไหงโกลกร่วมเปิดพิธีโครงการส่งเสริมพัฒนาศักยภาพสมาชิกชมรม To Be Number One นักศึกษาสกรระดับอำเภอสุไหงโกลก วิทยากรจากสถานีตำรวจภูธรสุไหงโกลกดาบตำรวจหญิงไอดาเจโซหัวหน้าครูให้ความรู้ด้านยาเสพติดบุหรี่ไฟฟ้า วิทยากรนางสาวอิกบาลราซิตนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนราธิวาสให้ความรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของชมรม To Be Number One ในโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด กิจกรรมสุ่มตรวจหาสารเสพติดในปัสสาวะสมาชิก To Be Number One ในโครงการใครติดยายกมือขึ้น แนะนำแกนนำชมรม To Be Number One พิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ดำเนินการงานโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To Be Number One อำเภอสุไหงโกลก พิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู การควบคุมการบริโภคยาสูบและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โครงการส่งเสริมสร้างความคิดสร้างสรรค์เพื่อส่งเสริมอาชีพของนักศึกษาสกรระดับอำเภอสุไหงโกลกประกอบด้วยกิจกรรมดังนี้ เรียนรู้การทำผ้ามัดย้อมในโครงการส่งเสริมสร้างความคิดสร้างสรรค์เพื่อส่งเสริมอาชีพของนักศึกษาสกรระดับอำเภอสุไหงโกลก กิจกรรมถอดบทเรียนการทำผ้ามัดย้อม วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดกิจกรรมให้ความรู้การขยายพันธุ์ไม้ประดับโดยการปักชำต้นไม้เนื่องในวันดินโลก World Soil Day ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอสุไหงโกลกและสวนเกษตรเทศบาลเมืองสุไหงโกลก วันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โครงการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้และพัฒนาศักยภาพของนักศึกษาสกรระดับอำเภอสุไหงโกลก โดยมีนางสาวนราวัลย์เวชธรรมผู้อำนวยการสำนักงานสกรประจำจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ การแสดงโชว์การกล่าวสุนทรพจน์และการเล่านิทานภาษาอังกฤษ Storytelling พิธีมอบประกาศนียบัตรนักศึกษาทุกระดับชั้นที่จบหลักสูตรโดยนางสาวนราวัลย์เวชธรรมผู้อำนวยการสำนักงานสกรประจำจังหวัดนราธิวาส มอบเกียรติบัตรนักศึกษาสอบผ่าน เอ็น เน็ต ทุกสารวิชาและมีผลการเรียนดีได้เกรด สามจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไปโดยมีนางสาวนราวัลย์เวชธรรมผู้อำนวยการสำนักงานสกรประจำจังหวัดนราธิวาสพร้อมด้วยคณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษาและภาคีเครือข่าย มอบเกียรติบัตรและรางวัลนักศึกษาจากการทำผ้ามัดย้อม กิจกรรมแนะแนวการศึกษาต่อจากโรงเรียนธนสมบัติมงคลบริบาล กิจกรรมความสำเร็จของลูกสำคัญไฉนจากผู้ปกครอง วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โครงการคุณธรรม จริยธรรม โดยกิจกรรมจิตอาสานักศึกษาสกรระดับอำเภอสุไหงโกลก พร้อมส่งมอบสมุดบันทึกการปฏิบัติกิจกรรมจิตอาสาจำนวน สิบห้า ห้องเรียน วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โครงการอบรมขับขี่ปลอดภัยใส่ใจวินัยจราจร นักศึกษาสกรระดับอำเภอสุไหงโกลกพิธีเปิดโดยมีนางสมราสุตีเจ้าพนักงานขนส่งอาวุโส หัวหน้าสาขาอำเภอสุไหงโกลก ณ ห้องประชุมมหาราชเทศบาลเมืองสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาส นางสาวพีรภาทองแดงผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสุไหงโกลกอ่านสารจากนายกรัฐมนตรี วันป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติ เสริมสร้างความปลอดภัยและความยั่งยืนให้กับประเทศชาติ กิจกรรมถอดบทเรียนในโครงการอบรมขับขี่ปลอดภัยใส่ใจวินัยจราจรนักศึกษาสกรระดับอำเภอสุไหงโกลก วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดบุหรี่ไฟฟ้าสกรระดับอำเภอสุไหงโกลก ข้อสั่งการที่ ห้า ส่งเสริมการอ่านอย่างเป็นกระบวนการโดยครูต้องเป็นต้นแบบในการรักการอ่าน วันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โครงการส่งเสริมการอ่านภายในห้องสมุดประชาชนอำเภอสุไหงโกลกกิจกรรมส่งเสริมการอ่านบัตรสไลด์คำพังเพยณห้องสมุดประชาชนอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาส กิจกรรมส่งเสริมการอ่านหมุนเวียนหนังสือณบ้านหนังสือชุมชนอริสราตำบลสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาส งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายตามจุดเน้นการดำเนินงานกรมส่งเสริมการเรียนรู้ วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวพีรภาทองแดงผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอสุไหงโกลกพร้อมด้วยคณะครูและทีมพลังเสียงดนตรี To Be Number One ได้รับเกียรติเป็นวิทยากรให้ความรู้เรื่องการดำเนินงานของ ชมรม To Be Number One เพื่อกระตุ้นการดำเนินงานให้เกิดความเข้มแข็งและต่อเนื่องพัฒนารูปแบบและแนวทางการดำเนินกิจกรรม To Be Number One ณ ห้องประชุมสำนักงานสาธารณสุขอำเภอบาเจาะ วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดนิทรรศการให้ความรู้เรื่องการดำเนินงานของชมรม To Be Number One สกรระดับอำเภอสุไหงโกลกและได้มอบเข็มกลัดชมรมเป็นที่ระลึกให้กับบุคลากรครูทั้ง สิบสอง อำเภอที่ได้เข้ามาเยี่ยมชมณโรงแรมอิมพีเรียลจังหวัดนราธิวาส ชื่นชมพลเมืองดี ศิษย์เก่าสกรระดับอำเภอสุไหงโกลก นายมูใหญ่สานุเดงดือละอสอำเภอสุไหงโกลก เช้าวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้พบสร้อยคอทองคำหนัก สาม บาทตกอยู่แถวซอยสหกรณ์ตรงข้ามไปรษณีย์ใหม่ และได้ส่งมอบนายอรุณเกษมุนเจ้าของสร้อยคอทองคำเป็นที่เรียบร้อย จบการนำเสนอ